สิบที่ได้รับการส่งผ่านอารยธรรม ลัทธิศิวะสังกติ ที่ยกย่องให้สตรี มีอำนาจเหนือบุรุษ และศรัทธาต่อเทพเจ้าแห่งจักรวาลที่เรียกว่า กามรเตชะคตะ ดินแดนถิ่นนี้ยังมีบรรพชนผู้เป็นพระแม่ศรีของแผ่นดินนามว่า พินสวรรค์ครามวตี พระนางได้ให้กำเนิดบุตรผู้เป็นขุนศึกนักรบบนหลังช้างผู้ยิ่งใหญ่ และธิดาผู้เลอโฉมจนได้รับการเชิดชูให้เป็นขัตติยนารี อัครมเหสีแห่งชัยราชา นามว่า กัมพูชา ราชลักษมี ราวพุทธศตวรรษที่หก ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ก่อกำเนิดอาณาจักรโบราณที่สำคัญคือ อาณาจักรฟูนัน แม้ว่าอาณาจักรฟูนันจะล่มสลายในราวพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด จนเกิดการแบ่งแยกดินแดนเป็นเจนละบกกับเจนละน้ำ บุตร หลานและขุนนางปุโรหิตแห่งปูนัน ได้อพยพจากเมืองวยาทปุระ เข้ามาตั้งรกรากแถบเทือกเขาพนมดองแรก ดินแดนที่เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองหลากหลายเผ่าพันธุ์ จนได้รับการขนานนามว่า วิเพทะ ปกครองโดยสตรีผู้สูงศักดิ์นามว่า พระนางพิมสวรรค์ครามวตี ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพมารดา รากเหง้าอารยธรรมแห่งศรัทธาต่อดวงวิญญาณบรรพชน ในเทศกาลศาสตร์วิสุวัตหรือบุญเดือนสิบ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาแห่งฤดูกาลที่ทิวาและราตรีเสมอภาคกัน จารึกศิวะสักติ ยังได้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ผู้มีความผูกพันกับดินแดนวิเคทะ นามว่า พระเจ้าชัยวรมันที่สอง ผู้หลอมรวมอาณาจักรเจนละบกกับเจนละน้ำให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมกับสถาปนาอาณาจักรขอม ในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม และยังกล่าวถึงพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ผู้สถาปนาอารยธรรมแห่งศรัทธาต่อเทพบิดรและเทพมารดา นามว่า กามรเตงชคตะ ศรีสิขเรศวร และกามรเตงชคตะศรีพฤทเทศวร มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันร่องรอยอารยธรรมโบราณ ยุคทวารวดี เชื่อมต่อยุคอารยธรรมขอม ได้กล่าวถึงชุมชนในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลตอนกลาง ดินแดนปลายทุ่งกุลาเรียกว่าทุ่งสไล และชุมชนโบราณแถบเทือกเขาพนมดองแรก ที่เคยเป็นแหล่งผลิตเกลือ เหล็ก ศิลาแลง และยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของแผ่นดิน ปัจจุบันยังมีร่องรอยอารยธรรมโบราณที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองเมื่อครั้งอดีต คือ ชุมชนที่มีคูน้ำล้อมรอบ เสาหินทรายโบราณ และใบเสมา แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานความศรัทธา ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ และการบูชาดวงวิญญาณบรรพชน
ท่านพี่เร็วสิจ๊ะชักช้าเดี๋ยวก็สายหรอก
เจ้าจะรีบไปไหนปราณวตี เดี๋ยวก็ล้มหรอก
ข้าจะรีบไปดูชาวบ้านเขาทำงานและไปเยี่ยมพี่พลายสีเกตจ้า เอ๊ะ แล้วนี่มาตูหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อายมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า จะรีบร้อนกันไปไหน ดูม้านายหญิง ม้านายน้อย กับม้ มาตูสิจ๊ะ วิ่งแทบจะไม่ทันเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูชาวบ้านเขาทำงานกันเถอะ
วิถีชีวิตชาวบ้านในดินแดนวิเพทะ ต่างพึ่งพาอาศัยและอยู่ร่วมกันด้วยความสันติ ดำเนินชีวิตภายใต้กฎแห่งธรรมชาติ